สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงบ่าย 2:30 นถึงบ่าย 3 โมงกับเรื่องราวของการทำงานของกกต.ค่ะสำหรับในช่วงต้นปีนะคะก็ใกล้ในเรื่องราวของการที่จะต้องจ่ายค่าภาษีประจำปีเพราะฉะนั้นกกต.มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของภาษีด้วยนะเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเพราะว่าเป็นเรื่องของการอุดหนุนเงินภาษีให้กับพรรคการเมืองตรงนี้นะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองคุณดุลยวัฒน์เสียงหวานอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับแล้วก็คุณโฟนครับผมสวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องพูดถึงหน้าที่หลักก่อนเลยนะคะของกองทุนพัฒนาการเมืองค่ะที่จะโยงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของภาษีของเรากองทุนพัฒนาการเมืองเป็นยังไงคะ
ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับคือ กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองนะครับ ทาง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 เนี่ยนะครับได้บัญญัติไว้นะครับ ในมาตรา 79 นะครับในมาตรา 79 ซึ่ง ให้มีกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองนะครับ ในสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเพื่อดำเนินเพื่อเป็นใช้เป็นทุนหมุนเวียนนะครับแล้วก็ใช้จ่ายนะครับ เพื่อให้พรรคการเมืองนะครับได้ ทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับ ตามวัตถุประสงค์ ในมาตรา 84 ซึ่งเยอะมากนะครับตั้งแต่ใช้ สำหรับการเลือกตั้งนะครับใช้เพื่อหาเสียงเลือกตั้งนะครับใช้ เพื่อ ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนะครับ ในการเมืองระบบการเมืองไทยนะครับ ใช้เพื่อพัฒนาสมาชิก ของพรรคการเมืองให้มีคุณภาพซึ่งก็ อยู่บัญญัติไว้ในมาตรา 84 นะครับพูดง่ายๆครับพูดง่ายๆก็คือ กองทุนเพื่อการพัฒนาภาคการเมืองนะครับหากเปรียบเทียบก็คือ เหมือนลักษณะแบบว่าเป็นพี่คนนี้นี่มีแต่ให้นะครับพูด ให้เงิน ให้พรรคการเมืองไปใช้ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองให้ มีประโยชน์ เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหน้าที่หลักของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองก็คือจัดสรรเงินนะครับ ให้พรรคการเมืองเพื่อทำดำเนินกิจกรรมทางการเมืองตามมาตรา 84 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 ครับ
ค่ะแล้วไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีที่ต้องให้พรรคการเมืองยังไงบางคนอาจจะเพิ่งจะจ่ายภาษีเป็นครั้งแรกนะอาจจะไม่รู้คนที่จ่ายภาษีเป็นประจำอาจจะเข้าใจดีเพราะมันจะมีช่องหนึ่งให้เราติ๊กกันนะคะอันนี้ให้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งเลยค่ะ
คือ ทาง สำนักงานกองทุนเพื่อการพัฒนาภาคการเมืองนะครับ คือทางเราได้ มี เพจ Facebook ของกองทุนเพื่อการพัฒนาภาคการเมืองนะครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนิดนึงประชาสัมพันธ์ เพจ Facebook ของกองทุนเพื่อการพัฒนาภาคการเมืองเพราะว่า Facebook ของกองทุนเพื่อการพัฒนาภาคการเมืองนี้จะรวบรวมนะครับกฎหมายที่เกี่ยวกับพรรคการเมืองรวมถึงการบริจาคภาษีของผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ตามมาตรา 69 นะครับซึ่ง ทางผู้ฟังที่เป็นผู้ที่ เสียภาษีเงินได้นะครับบุคคลธรรมดานะครับก็ขอเน้นย้ำนะครับเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับตามแบบภงด 90 นะครับภงด 91 นะครับ พวกนี้นะครับจะมีช่องซึ่งเป็นช่อง ที่ให้ท่านผู้เสียภาษีนะครับได้ติ๊ก ในช่องนี้ว่าจะบริจาคภาษี ตามมาตรา 89 เนี่ยแสดงเจตนารมณ์ของเราเนี่ยครับ ให้กับพรรคที่เราชอบนะครับก็จะมีรหัสพรรคนะครับมีรหัสพรรคให้นะครับซึ่งผู้เสียภาษีชอบพรรคไหนก็ติ๊กแล้วก็มันจะมีรหัสของพรรคที่เราชอบอยู่แล้วนะครับซึ่ง ผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็จะแสดงเจตนาให้รัฐนะครับนำเงินที่ได้เสียภาษีนะครับไปอุดหนุนให้กับพรรคการเมืองในแบบแสดงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด 90 กับภงด 91 อย่างที่ผมนำเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วครับ
ค่ะใครบ้างคะที่สามารถที่จะอุดหนุนเงินภาษีให้กับพรรคการเมืองได้บ้าง
ใครบ้างใช่ไหมครับที่จะอุดหนุน ที่จะแสดงเจตนาใช่ไหมครับก็จะเป็นผู้เสียภาษีนะครับผู้เสียภาษี เงินได้บุคคลธรรมดานะครับตามแบบภงด 90 กับภงด 91 นะครับ ซึ่งหากจะต้องการที่จะอุดหนุนเงินภาษีให้แก่พรรคการเมืองนะครับซึ่งผู้เสียภาษีเหล่านี้ก็จะต้องแสดงเจตนานะครับ แสดงความประสงค์ที่จะอุดหนุนให้พรรคการเมืองโดยการยื่นแบบนะครับภกด90ภกด91และชำระภาษีนะครับคือตั้งแต่ช่วงวันที่1มกราถึง31มีนานะครับได้โดยในแบบแสดงรายการที่ต้องยื่นนะครับ ที่ต้องยื่นชำระจะมี อย่างที่ผมนำเรียนนะครับจะมีช่องในส่วนของการแสดงเจตนาอยู่นะครับ ว่าให้พรรคใดนะครับซึ่ง กรณีนี้นะครับพอได้แสดงเจตนาเสร็จแล้วนะครับกรมสรรพากรนะครับ กรมสรรพากรก็จะได้รวบรวมเงินภาษีเหล่านี้นะครับให้กับพรรคการเมืองและส่งมาให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ จัดสรรนะครับเป็นผู้จัดสรรเงิน ภาษีเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นเงินอุดหนุนให้กับพรรคการเมืองไปดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนะครับ
ค่ะ สำหรับคนที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะคะที่เมื่อสักครู่นี้ผอ.ดุลยวัฒน์พูดแต่นะคะว่าคือเราจะต้องแสดงเจตนาในการที่จะอุดหนุนเงินภาษีให้กับพรรคการเมืองใช่ไหมคะถ้าคนไหนที่จ่ายภาษีมาหลายๆปีแล้วเนี่ยก็น่าจะนึกออกว่าเราต้องไปทำยังไงแต่สำหรับคนใหม่ๆที่ยังไม่เคยเสียภาษีมาก่อนเพิ่งเสียภาษีเป็นปีแรกค่ะ
ใช่ครับ
กรณีการที่เขาจะแจ้งความจำนงว่าเขาต้องการจะอุดหนุนเงินภาษีให้กับพรรคการเมืองนี่เขาต้องทำยังไงคะ
เขาสามารถแจ้งความจำนงได้นะครับแจ้งความจำนงได้ในแบบรายการอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับซึ่งทางกกต.และ ทางกรมสรรพากรได้มีข้อตกลงร่วมกันนะครับเกี่ยวกับการโอนเงินให้กับพรรคการเมืองตามมาตรา 69 ตามมาตรา 69 คือเป็น ได้พูดถึงการแสดงเจตนาของผู้เสียภาษีครับให้กับพรรคการเมืองได้ ไม่เกิน500 บาทนะครับไม่เกิน500 บาทซึ่งในปีนี้นะครับในปีนี้ปี 2565 นะครับก็มีพรรคการเมืองที่ผู้เสียภาษีนะครับแสดงเจตนาสนับสนุนพรรคการเมืองที่ชื่นชอบนะครับซึ่งสามารถ สนับสนุนพรรคการเมืองที่ชื่นชอบได้แค่1พรรคนะครับไม่เกิน500 บาทก็มีทั้งสิ้นนะครับปีนี้มี86พรรคการเมืองนะครับโดยผู้เสียภาษีสามารถศึกษาข้อมูลนะครับ และดูรหัสของพรรคการเมืองได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และ Facebook ของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองได้ครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเวลาที่เสียภาษีอะค่ะถ้าท่านทำออนไลน์มันก็จะมีช่องให้เราเลือกเนาะว่าท่านจะ อุดหนุนภาษีให้กับพรรคการเมืองหรือไม่แล้วก็จะมี ช่องให้เลือกว่าท่านจะอุดหนุนพรรคอะไรยังไงถูกต้องไหมคะอันนั้นคือวิธีการ
ถูกต้องครับมีช่องทางออนไลน์ด้วยครับ
ในอันนั้นคือช่องทางออนไลน์คือนอกเหนือจากช่องทางออนไลน์แล้วถ้าสมมุติว่าไปยื่นแบบ การอุดหนุนยื่นแบบภาษีที่กรมสรรพากรด้วยตัวเอง อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน คือมันมีหลายช่องทางใช่ไหมคะในการที่เราจะไปอุดหนุนภาษี
มีหลายช่องทางครับมีทั้งแบบออนไลน์นะครับมีทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบไปยื่นแบบที่กรมสรรพากรนะครับซึ่งก็จะมี สรรพากรพื้นที่ประจำอยู่ทุกๆจังหวัดอยู่แล้วครับ
ค่ะ กรณีของ พรรคการเมืองค่ะ ที่ถ้าสมมุติว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่อยากจะ นำเงินที่เสียภาษีไปอุดหนุนให้กับพรรคการเมืองนะคะ แล้วก็คือเราสามารถอุดหนุนให้ได้มากกว่า1พรรคไหมสมมุติว่าเราทำเราจัดการที่เสียภาษีออนไลน์อย่างนี้แล้วเราก็แบบแจ้งความจำนงเราไปยื่นภาษีเพิ่มสมมติว่าไปยื่นภาษีเพิ่มเราจะอุดหนุนเพิ่มได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหม
คือเราอุดหนุนได้แค่หนึ่งพรรคการเมืองครับเราอุดหนุนได้แค่หนึ่งพรรคการเมืองแล้วก็ได้ไม่เกิน500
ค่ะ
บาท นะครับต่อพรรคนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีรหัสอยู่แล้ว
ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็คือมักจะทำเดี๋ยวนี้คนมักจะนิยมยื่นออนไลน์กันนะคะก็คือคลิกได้คลิกเดียวนั่นแหละถ้าไปยื่นแบบเพิ่มอะไรตรงนั้นตรงนี้ก็จะไม่เกี่ยวข้องละก็คือคุณก็ต้องไปยื่นแบบยื่นหลักฐานอะไรเพิ่มเติมแต่จะไปแจ้งความจำนงว่าจะอุดหนุนภาษีให้กับพรรคการเมืองเพิ่มเติมเงี้ยไม่ได้แล้ว ถูกต้องไหมคะ
ครับผม
ค่ะและเงินที่เขาเอาไป ในเรื่องราวของ ทำพรรคการเมืองที่รับไปเนี่ยค่ะเขาเอาไปทำอะไรยังไงคะอันนี้คือเข้ากองทุนก่อนถูกไหมคุณท่านผอ.
ใช่ครับเงิน
ดุลยวัฒน์
ใช่ครับใช่ครับเงินเหล่านี้นะครับทางกรมสรรพากรนะครับก็จะรวบรวมนะครับประจำปีเนี่ยจะรวบรวมมาให้กับ สำนักงานกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองนะครับรวบรวมมาให้กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ยครับทางสำนักงานกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองซึ่งเป็นหน่วยงานธุรการของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ย ก็จะดำเนินการ จัดสรรให้กับพรรคการเมืองนะครับ นำไปใช้เพื่อการทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับซึ่ง คุณโฟนครับในปี 2566 เนี่ยนะครับ
ค่ะจะมีเลือกตั้ง
เงินอุดหนุนภาษีนะครับตามมาตรา 69 เนี่ยมีมากถึง 43,220,000 เศษนะครับที่เราจะ จัดสรรให้กับพรรคการเมืองรวม ทั้งสิ้น 81 พรรคการเมืองซึ่งเป็นเงินไม่น้อยนะครับที่ผู้เสียภาษีได้แสดงเจตนาให้พรรคการเมืองนำไปใช้ในการทำกิจกรรมทางการเมืองถึง 43 ล้านเศษนะครับก็ วัตถุประสงค์ในการนำไปใช้นี่ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นการ ดำเนินการแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนอย่างหนึ่งได้ด้วยเช่นกันครับ
ค่ะผอ.ดุลยวัฒน์คะอย่างพรรคการเมืองแต่ละพรรคอะค่ะก็จะมีขนาดไม่เท่ากันมีสมาชิกก็ไม่เท่ากันการอุดหนุนก็จะต้องต่างกันหรือเปล่าคะเรามีหลักเกณฑ์ในเรื่องของการแบ่งหรือจัดสรรเงินให้กับพรรคการเมืองตรงนี้ค่ะเราทำยังไงอะคะ
คือเงินอุดหนุนนะครับเงินอุดหนุนเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับไม่เท่ากันพรรคแต่ละพรรคก็จะได้ไม่เท่ากันนะครับ
ค่ะ
หลักเกณฑ์ในการจัดสรรเงินอุดหนุนของสำนักงานของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองอ่ะผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับหลักเกณฑ์แรกเลยนะครับคือ เงินที่ผู้เสียภาษี ได้แสดงเจตนาตามมาตรา 69 นะครับที่ติ๊กพรรคที่เราชอบแล้วก็อุดหนุนให้ได้ไม่เกิน500 บาทเนี่ย พรรคนะครับ ประชาชนผู้เสียภาษีนะครับ อุดหนุนให้เท่าไหร่นะครับเราไม่นำมาคำนวณนะครับ โอนเท่านั้นเลยเช่น ผู้เสียภาษีอุดหนุนให้กับพรรคการเมืองหนึ่ง นะครับพรรคการเมือง A สมมุติเป็นพรรคการเมือง A นะครับ จำนวน 100,000 บาทนะครับเราไม่นำมาคำนวณครับเราโอนให้กับพรรคการเมืองนั้น 100,000 บาทตรงเลยครับนี่คือหลักเกณฑ์แรกนะครับ เห็นไหมครับเงินอุดหนุน ในส่วนของภาษีเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับหลักเกณฑ์ที่2นะครับที่ นำมาคำนวณนะครับนำมาคำนวณคือเราคำนวณเงิน อุดหนุนให้กับพรรคการเมืองนะครับตามค่าบำรุงนะครับของพรรคการเมืองที่เก็บได้ในปีที่ผ่านมานะครับในปีที่ผ่านมาก่อนปีที่จะจัดสรรนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ข้อที่2นะครับพรรคการเมืองไหนเก็บค่าบำรุงได้มากก็จะได้สัดส่วนในส่วนนี้ไปมากเหมือนกันสัดส่วนในข้อที่2นี้มากถึง 40% นะครับต้องให้คำนวณ ในสัดส่วนถึง 40% ส่วนหลักเกณฑ์ข้อที่3นะครับ หลักเกณฑ์ข้อที่3คือเราคำนวณอีก 40% นะครับ ตามคะแนนเสียงของพรรคการเมืองที่ได้รับในการเลือกตั้งทั่วไปนะครับซึ่ง กฎหมายเขียนไว้ว่ากรณีไหน ปีไหนนะครับที่ไม่มีการเลือกตั้งทั่วไปนะครับ ให้นำเงิน ที่ มีผู้เสียภาษีเงินได้ที่ได้แสดงเจตนาตามข้อแรกนะครับ มาคำนวณถึง 40% เห็นไหมครับมันจะมีความสำคัญมากเลย ว่าการเสียภาษีเนี่ยถ้าปีไหนที่ไม่มีการเลือกตั้งทั่วไปเช่นปีนี้นะครับเช่นปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วอะฮะไม่มีการเลือกตั้งทั่วไป เขาให้เอาเงินภาษีที่มีผู้แสดงเจตนามาคำนวณสรุปง่ายๆคือ 40% ที่2นี่คือ2เด้งนะฮะ2เด้งก็คือเด้งแรก เสียเท่าไหร่เราโอนตรงเด้งที่2ปีไหนไม่มีการ เลือกตั้งทั่วไปก็ เอาเงินเสียภาษีมาคำนวณถึง 40% ส่วนสุดท้าย 20% คือคำนวณตามจำนวนสาขาพรรคการเมืองนะครับก็จะครบ 100% พอดีนะครับนี่แหละครับความสำคัญของ เงินอุดหนุนภาษีการแสดงเจตนาของผู้เสียภาษีจึงมีความสำคัญมากนะครับ
ค่ะ แล้วเวลาที่เราให้กับพรรคการเมืองไปเรียบร้อยจัดสรรให้กับพรรคการเมืองไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เมื่อไหร่ที่เราจะต้องมาตรวจสอบหรือว่าเรามีวิธีการในการควบคุมดูแลการใช้จ่ายของเงินที่ได้รับจากกองทุนพัฒนาการเมืองตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับคุณรวนครับคือกรณี การตรวจสอบการควบคุมการใช้จ่ายเงินของพรรคการเมืองนี่ทางกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองเมื่อได้มีการจัดสรรเงินอุดหนุนให้กับพรรคการเมืองในแต่ละปีแล้วก็จะเห็นว่าลักษณะของ เงินที่เราจัดสรรให้เนี่ยเป็นเงินอุดหนุนนะครับให้กับพรรคการเมืองนะครับ คำว่าเงินอุดหนุนนะครับก็คือเงินช่วยเหลือ นะครับหรือสนับสนุนให้พรรคการเมืองได้ทำกิจกรรมทางการเมืองตามมาตรา 84 ได้ดียิ่งขึ้นนะครับเงินดังกล่าว คุณโฟนครับเป็นเงินหลวงนะครับเป็นเงินของแผ่นดินการใช้จ่ายเงินในการจัดทำกิจกรรมทางการเมืองของพรรคการเมืองนะครับกรณีเงินอุดหนุนจากกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองจะต้องมีการตรวจสอบการใช้จ่าย แล้วก็จะมีการรายงานนะครับการรายงานการใช้จ่ายเงินอุดหนุนมาเป็นงวดๆนะครับจะแบ่งออกเป็น4ไตรมาสนะครับเมื่อใช้จ่ายเสร็จก็ต้องมีการรายงานว่าคุณใช้จ่ายอะไร นะครับ ทางสำนักงานกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองก็จะมี หน่วยงาน ที่ตรวจสอบการใช้จ่ายเงินว่ามันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายหรือไม่หากไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายกฎหมายก็ยังกำหนดให้ว่าเราต้องเรียกคืนนะครับเรียกคืนเข้าสู่กองทุนนะครับเพราะคุณใช้ เงินไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายสรุปง่ายๆคือเงินอุดหนุน ที่สำนักงานที่กองทุนเพื่อการพัฒนาภาคการเมืองได้จัดสรรให้เป็นเงินหลวงเป็นเงินแผ่นดินท่านต้องใช้อย่างระมัดระวังและให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติและก็ประชาชนครับ
ค่ะผอ.ดุลยวัฒน์คะปกติแล้วเนี่ยค่ะเรามีเงินจากกองทุนเพื่อการพัฒนาการเมืองเนี่ยเราจะจัดสรรให้จากภาษีของประชาชนแล้วเรามีจัดสรรให้ในเรื่องอื่นๆกับการทำงานของพรรคการเมืองอีกหรือเปล่าคะคือหรือว่ามันเป็นการจัดสรรที่ให้ตามงบประมาณที่จัดเก็บภาษีในแต่ละปีเท่านั้นนะคะ
ต้องเรียนคุณโฟนอย่างนี้ครับ คือเงิน ที่เรานำมาจัดสรรให้ กับพรรคการเมืองเนี่ยที่มาจากหลายส่วนนะครับมาจากหลายส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเงินงบประมาณนะครับงบประมาณที่เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งปกติช่วงเดือนพฤษภา
ค่ะ
มิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนี้ครับทางสำนักงานกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองก็จะทำคำของบประมาณไปที่สภานะครับ
ค่ะ
ไปที่สภาเพื่อให้สภาให้ไปที่สำนักงบนะครับไปที่สภาเพื่อให้สภาพิจารณานะครับซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับงบประมาณในส่วนงบประมาณรายจ่ายงบประมาณประจำปีเนี่ยเราได้มาที่90ล้านพอ90ล้านก็ต้องมาแบ่งในส่วนจัดสรรให้กับพรรคการเมืองนะครับ63ล้านนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะมาเพื่อการบริหารกองทุนนะครับนี่คือที่มาแรกนะครับที่มาที่2ก็จะเป็น ที่มาจากค่าธรรมเนียมในการสมัครนะครับแล้วก็จะมี เงินดอกผลต่างๆที่ เกิดขึ้นในสำนักงานในกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองก็รวมกันเป็นที่มาของเงินเพื่อจะนำมาจัดสรรรวมถึงเงินอุดหนุนภาษีด้วยนะครับเห็นไหมฮะก็จะมาจัดสรรให้กับพรรคการเมืองซึ่งปีนี้นะครับปี 2566 นะครับทางสำนักงานกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองนะครับกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองนี่แหละฮะเรา จัดสรรให้กับพรรคการเมืองรวม81พรรคนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น117,400,000 เศษนะครับให้กับพรรคการเมืองไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองให้เกิดมรรคเกิดผลตามมาตรา 84 นะครับ
ค่ะคือปีหนึ่งจัดสรรให้1รอบถูกไหมคะ
หนึ่งรอบครับจัดสรรเป็นรายปีแล้วก็ใช้เงินการใช้จ่ายเงินของพรรคการเมืองก็เป็นรายปีเลยครับ
อืมค่ะ
ถ้า พรรคไหนใช้จ่ายเงินเหลือก็ต้องคืนสำนักงานกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองเพื่อนำ มาจัดสรรต่อไปใน ปีถัดๆไปนะครับ
ค่ะนั่นหมายความว่าคือปกตินี่คือคิดปีก็คือคิดตามราชการเปล่าคะเป็นปีงบประมาณเปล่าคะ
การใช้จ่าย เป็นปีเป
หรือ็เป็นปีสากลอ๋อปีปฏิทินสากล
นไปตามปีปฏิทินนะครับการใช้จ่ายเงินนะครับเป็นไปตามปีปฏิทิน
อ๋อค่ะจะต่างกันเนาะเพราะกองทุนก็จะใช้เป็นปฏิทินเป็นปีปฏิทินสากลเพราะว่าลักษณะของการบริหารกองทุนจะมีความเป็นสากลเราก็จะใช้หลักการของการบริหารกองทุนเพราะว่าเป็นกฎหมายของกองทุนด้วยอะเนาะที่เขาระบุไว้อย่างงั้นถูกต้องไหมคะ
ครับ จะ ต่างกันจะต่าง ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากถ้ายังเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุดหนุนภาษีตรงเนี้ยค่ะมีอะไรอยากจะฝากไว้เชิญชวนเกี่ยวกับเรื่องราวของช่องทางในการอุดหนุนภาษีให้กับพรรคการเมืองตรงนี้กับประชาชนค่ะเชิญเลยค่ะ
อย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่แรกนะครับผมเป็นความภาคภูมิใจของกองทุนนะครับ ติดตาม Facebook เพจกองทุนเยอะๆครับเพราะว่า ข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายอย่างที่ผมนำเรียนแต่แรกรวมถึงเงินบริจาคภาษีต่างๆนะครับ เราจะนำมารวมไว้ใน Facebook ของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองนะครับสิ่งที่อยากฝาก ประการแรกนะครับประการที่สองนะครับ จะเห็นว่าซึ่ง อยากเชิญชวนนะครับอยากเชิญชวนผู้ที่เสียภาษีเงินได้ นะครับมาบริจาค มาอุดหนุนแสดงเจตนา เสียภาษีของท่านไม่เกิน500 บาทให้กับพรรคการเมืองนะครับเพราะว่าเงินส่วนนี้นะครับพรรคการเมืองก็จะนำไปใช้ เพื่อทำ ประโยชน์เพื่อทำกิจกรรมทางการเมืองของพรรคการเมืองนะครับซึ่ง มันก็จะแสดงให้เห็นว่าเรานั้นเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคการเมืองนะครับอีกทั้งยังเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่ยังคอยตรวจสอบการใช้จ่ายเงินอุดหนุนของพรรคการเมืองในภาคประชาชนด้วยนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะครับคนรุ่นใหม่นะครับได้หันเข้ามาสนใจในความเป็นไปในทางการเมืองมากขึ้นนะครับไม่ได้เพิกเฉยต่อพฤติกรรมทางการเมืองของนักการเมืองนะครับการบริจาคเงินภาษีให้แก่พรรคการเมืองที่ท่านชื่นชอบนะครับก็เป็นหนทางหนึ่งนะครับในการเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองของประชาชนครับซึ่งคงต้องฝาก ไว้แค่นี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อนนะครับ
<chuckles>
ก็ฝากคุณพลแล้วก็ฝากท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ ค่ะได้เลยสำหรับเรื่องราวของเงินอุดหนุนภาษีให้กับพรรคการเมืองนะคะแต่เรายังมีเวลาอีกนิดหน่อยค่ะที่จะพูดถึงช่องทางในการที่เราจะติดตามงานของกกต.นะคะแล้วก็อยากให้ประชาสัมพันธ์เพจของกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองตรงนี้อีกด้วยนะคะกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองตรงนี้ด้วยเอาเรื่องของกองทุนก่อนละกันนะคะกองทุนเพื่อการพัฒนา พรรคการเมืองเข้าไปดูได้ที่ไหนและช่องทางในการติดต่อเพื่อรับข่าวสารของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งมีช่องทางอะไรบ้างเชิญเลยค่ะ
ท่านผู้ฟังครับ ท่านเข้าไปใน Google นะครับ ลองพิมพ์คำว่า กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองจะขึ้นเพจเลยฮะแล้วท่านติดตามเพจของเรานะครับตอนนี้เพจของเรามีคนติดตามเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่าน ไม่ติดตามเพจของเรานะครับท่านจะตกยุคนะครับ เนี่ยก็คงต้องฝากท่านไว้เพราะว่ามันจะเป็นข่าวความเคลื่อนไหว ของ ทางการเมืองของนักการเมืองด้วยข่าวความเคลื่อนไหวของ พรรคการเมือง หลักกฎหมายต่างๆนะครับ การมีส่วนร่วมแล้วก็มีทั้ง YouTube ต่างๆที่ทาง สำนักงานกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองได้ทำไว้ให้นะครับใน Facebook ในเพจ Facebook เนี่ยครับซึ่งท่าน เข้าไปหาความรู้นะครับเข้าไปหา แนวคิดหลักการต่างๆได้เลยนะครับทางเรายินดีนะครับทางเรายินดีก็ขอ สุดท้ายนะครับสุดท้ายจริงๆขอฝาก Facebook กองทุนครับ
ค่ะ
ในฐานะผอ.กองทุนครับผม
แล้ว <chuckles> ค่ะส่วนช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนี่มีหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่าถ้าสมมุติท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งต่างๆก็มีสายด่วนเลือกตั้งนะคะ1444แล้วก็แอปพลิเคชันตาสับปะรดนี่ใช้สำหรับเรื่องราวของการติดตามเวลาที่มีการเลือกตั้งนะคะเพราะว่าเป็นการติดตามสถานการณ์และป้องปรามการทุจริตการเลือกตั้งรวมไปถึงแอปพลิเคชันอื่นๆ Smart Vote อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะติดตามได้
Smart Vote ใช่ครับใช่ครับ Smart Vote
แล้วก็
เยี่ยมเลยครับทุกคนครับเยี่ยมเลย
ค่ะเพจหลักๆของกกต.ก็คือ
เยี่ยมเลย
www.ect.go.th อันนี้มีลิงก์ไปทุกๆที่ของท่านที่ท่านต้องการ <chuckles>
โอ้โหต้องขอบคุณคุณโฟนจะได้ซ้ำไปนะครับเนี่ย
อ๋อค่ะวันนี้นะคะก็ได้สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอุดหนุนเงินภาษีให้กับพรรคการเมืองนะคะต้องขอบคุณวิทยากรของเราท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองคุณดุลยวัฒน์เสียงหวานค่ะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้และติดตามเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำค่ะทุกๆวันอาทิตย์ช่วง บ่าย 2:30 ถึง บ่าย 3 โมงนะคะวันนี้ท่านผอ.ดุลยวัฒน์และดิฉันนันประภัสลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับ